วันนี้ HOLIMAY พาไหว้เจ้าเก้าศาลเทศกาลกินเจสมุทรสาคร พร้อมวิธีเดินทางและแนะนำของกินอร่อยๆ เทศกาลกินเจสมุทรสาคร ถือเป็นหนึ่งงานใหญ่ประจำจังหวัดสมุทรสาคร เพื่อนๆจะขับรถเที่ยวเอง หรือจะนั่งรถรางฟรีก็สะดวกสุดๆ ไปเริ่มกันที่แรกศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอยู่แถวท่าเรือมหาชัย ไปวันอาทิตย์รถค่อนข้างแน่นเลย จอดรถเสร็จขอแวะซื้อธูปเทียน ดอกไม้ แล้วเข้าไปไหว้เจ้าทำบุญปิดทองด้านในกัน พอเสร็จแล้วอย่าลืมขอพาสปอร์ตแบบนี้ด้วยนะ เป็นหนึ่งกิมมิคสนุกๆที่ชวนให้คนมาไหว้เจ้าทำบุญกัน ไหว้ครบเก้าแห่งสะสมสแตมป์ครบเก้าดวง ก็จะได้รับเหรียญที่ระลึกด้วย หลังจากนั้นเดินข้ามถนนไปแถวท่าเรือมหาชัย จะเป็นตลาดมีขายอาหารเจเยอะมาก น่ากินสุดๆ เดินช็อปกันเสร็จแล้ว ขับรถไปกันต่อที่มูลนิธิการกุศลสมุทรสาคร จอดรถริมถนนได้เลย พอจอดรถเสร็จก็ซื้อชุดธูปเทียนกระดาษ แล้วเดินขึ้นไปด้านบน เจ้าหน้าที่จะช่วยจุดธูปเทียนและแนะนำว่าควรไหว้จุดไหนก่อนหลังไหว้เจ้าเสร็จก็มาทำบุญกัน เพื่อนๆเลือกได้ว่าจะทำบุญอะไร
และที่
ต่อไปเป็นศาลเจ้าแม่กวนอิมพันมือ ทางเข้าจะเป็นซอยแคบๆค่อยๆขับกันดีๆนะ ทุกที่ที่เพื่อนๆไปก็อย่าลืมให้เจ้าหน้าที่สแตมป์กันด้วยนะ และที่สุดท้ายที่อยู่ฝั่งมหาชัยกับศาลเจ้าปุนเถากงมหาชัย จอดรถริมถนนแล้วเดินเข้าซอยแบบนี้ ภายในศาลเจ้าแห่งนี้เทพเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์มาก
นี้
แถมยังมีสุดยอดราดหน้าเจและขนมถ้วยเด็ดๆอยู่ที่นี่ด้วย บอกเลยว่าต้องมาโดน แต่ต้องรีบไปกันหน่อยนะนี้เมย์ไปถึงเกือบเที่ยง
วัน
ขนมถ้วยหมดแล้ว อดกินเลย แวะทำบุญกันก่อนกลับด้วยค่ะ หลังจากนี้เราจะขับไปท่าฉลอมกันข้ามสะพานแม่น้ำท่าจีน
ขับ
แถวนี้ก็จะมีศาลอีกห้าแห่ง ซึ่งแต่ละแห่งไม่ไกลกันค่ะ ถึงแล้วอุทยานพระโพธิสัตว์กวนอิม อยู่ตรงข้ามวัดช่องลมเลย มีกวนอิมองค์ใหญ่ที่คนสมุทรสาครนับถือกันมาก ไหว้พระปิดทอง ทำบุญซื้อโคมกันค่ะ เขาก็จะให้หัวใจที่มีเบอร์แบบนี้ให้เราเขียนชื่อไว้ด้านหลัง แล้วเขาจะเอาขึ้นไปแขวนด้านบนให้ ขับรถไปกันต่อ โห วิวที่นี่คือสวยมากเลยทุกคน ถึงแล้วศาลเจ้าพ่อกวนอู จริงๆ นั่งรถพาเที่ยวแบบนี้ก็สะดวกดีนะ เมย์แนะนำเลยค่ะ ไปต่อกันที่ศาลเจ้าปุนเถากงท่าฉลอม และขับต่อไปอีกหน่อยก็จะถึงศาลเจ้าโรงเจเชงเฮียงตัว สองข้างทางก็มีร้านขายอาหารเจเยอะมาก จอดรถเสร็จก็เดินเข้าไปไหว้เจ้าด้านในกันค่ะ ตอนนี้ก็เกือบบ่ายสองแล้วทานอาหารเจกันที่นี่เจที่นี่คือใหญ่มาก
แวะ โรง
คนที่จะเข้ามาทานก็ต้องใส่ชุดขาวด้วย มาทีไรคนต่อคิวเยอะตลอด แม่ครัวหั่นผักมือเป็นระวิงเลย อาหารที่นี่ก็จะสับเปลี่ยนไปในแต่ละวัน อาหารที่นี่บอกเลยว่าน่ากินมากๆ มีหลายอย่างเลย รสชาติดีมากๆด้วย ทานเสร็จแล้วก็ทำบุญให้กับโรงเจกันด้วยนะ
และที่
สุดท้ายศาลเจ้าแม่จุ้ยบ่วยเนี่ย และเราก็ไหว้เจ้าครบเก้าแห่งแล้วสแตมป์ครบเก้าดวง
ได้
ได้รับเหรียญที่ระลึกด้วยที่กินเจเมย์แนะนำให้ไปไหว้เจ้าเก้าศาลเทศกาลกินเจสมุทรสาคร
ใคร
งานจัดตั้งแต่วันนี้ถึง สิบเอ็ด ตุลาคมนี้